นี่นะพามาดูปลาตอนเช้า นี่ผมช้อนขายไปหมดเลยนะ เหลือไว้ห้าตัวตัวเล็กๆห้าตัว ตัวประมาณขนาดเนี้ยห้าตัวผมเหลือไว้ แล้วพอผ่านไป เดือนครึ่งสี่สิบห้าวัน จากห้าตัวกลายเป็น ร้อยกว่า เนี่ยนะเขาขยายพันธุ์เร็วมาก ใครสนใจอยาก ได้สายพันธุ์ก็ติดต่อผมได้ ปลาหางนกยูงนี่คือว่าอยู่ที่การ อยู่ที่คนขายนะตั้งราคามันไม่เกี่ยวหรอกว่า ถูกหรือแพงอยู่ที่คนขาย สัตว์ทุกอย่างเพราะว่ามันไม่มีราคา มาตรฐานตายตัวอยู่ที่ความพอใจทั้งสองขวบทั้งสองฝ่ายเลย แต่ก่อนนี่ผมก็ขาย ยี่สิบตัว รวมส่งนะ ยี่สิบตัวรวมส่งแถมรังโฟมนี่รังโฟมเตรียมไว้เก่ามาละ สองร้อยรวมส่ง ตอนนี้ นี่ผมพัฒนาขึ้นมา ตอนนี้ก็สิบตัว สิบตัวสองร้อยเพราะว่าเป็นสายพันธุ์ที่สวย แล้วก็จะมี ไทเกอร์หางนกยูงไทเกอร์อีก แต่นั้นผมก็ ขายไปหมดแล้วต้องไปรับเขาเพราะว่ามีพรรคพวกกันที่เขาเพาะไว้ เพาะไว้เขาหาที่ขายไม่ได้ ถ้าใครจะเอาไทเกอร์ก็เดี๋ยวผมจะไปรับมานะ แล้วก็ส่งต่อ ก็ ส่งก็ไม่เกิน ที่ผมเคยส่งมานะทั่วประเทศก็ ไกลอย่างไกลๆก็ไม่เกินสองวันแต่ส่วนมากจะไปติดที่ทางใต้มากกว่าหาดใหญ่ หาดใหญ่นี่ไปรษณีย์เขา เป็นไปรษณีย์ใหญ่ เป็นศูนย์รวมไปรษณีย์ใต้น่าจะเป็นอย่างนั้น หาดใหญ่นี่จะช้ามาก นี่นะเต็มอ่างเลยดูเพลินๆ เราก็ ต้องหาตะกร้ามาเผื่อไว้นี่เขาก็จะออก นี่นะเด็กๆก็จะมาหลบกันในตะกร้าแต่ชุดนี้ เขาก็ไม่กินลูกนะมันอยู่ที่สายพันธุ์ด้วยนะ ถ้า บางสายพันธุ์เขาก็จะไล่กินลูก แต่ก็ไม่แน่ถ้าเยอะ ถ้าเขาเยอะ อยู่กันเยอะๆก็ไม่แน่มันแน่นกว่านี้ แต่ส่วนมากผมจะวิธีการของผมก็คือว่า พอแม่เขา ออกลูกได้สักสองคอก ผมก็จะช้อน ช้อนพ่อแม่เขาขาย เหลือลูกๆไว้ ปลาสอดปลาบอลลูนก็เหมือนกันผมก็จะช้อน ช้อนแม่ออกพ่อแม่ออกเหลือลูกไว้ช้อนพ่อแม่ไปขาย แต่เรา เราเลี้ยงไว้เยอะๆเนี่ย พอเขาโตกันหมดแล้วเนี่ย อ่างมันจะแน่นแล้วพอเขาออกลูกมา ลูกปลาจะ โดนกินส่วนมากนะ จากประสบการณ์ นี้รวมส่งแถมลังโฟมถือว่าถูกนะ แต่ตอนนี้ผมต้องลดแล้วเพราะผมพัฒนาเป็นนีออน เป็นเกรดสวยแล้ว ช่วงนี้ก็ ตลาดปลาจตุจักร ถือว่าราคาปลานี่ขึ้นสูงมาก พวกปลาสอดปลาบอลลูนดีดราคากันมาก พอเขามีการประกวดกันในประเทศไทย มีการประกวดปลาขึ้นมา แล้วมีปลานำเข้ามาจากต่างประเทศด้วย ราคาปลาเขาก็เลยแต่ละฟาร์มหรือว่าแต่ละร้านที่เขามีอยู่แล้ว เขาก็ดีดราคาปลาขึ้น นี่นะครับลงทุนแค่ครั้งเดียวเราก็ ให้อาหารเม็ด มันก็จะขยายพันธุ์ให้เราเราก็ตักขาย พันธุ์เราก็ยังอยู่ แต่ถ้าเรา ไม่ตักขายเลยอย่าง ปลาสอดปลาบอลลูนเนี่ยนะเราไม่ตักขายเลยก็ มันก็อยู่เท่าเดิมอ่ะมีแต่ตาย ปลาหางนกยูงก็เหมือนกันถ้าแน่นๆก็ ปลามันก็จะอยู่ เราก็แปลกใจเฮ้ยทำไมลูกมันไม่ออกสักทีที่ไหนได้เขาออกลูกทุกวันแหละ ถ้าอยู่กันเยอะๆแต่ ที่ว่าเราไม่เห็นลูกเขาอ่ะ โดนกินหมด หรือว่าจะเป็นไอ้พวก จอกหูหนู ดอกจอกอะไร หรือว่าจะเป็นสาหร่ายเนี่ยอันนี้สาหร่ายพุงชโดนะ สนใจก็ทักผมมาได้ หรือว่าอยากได้อะไรที่จะรู้จักสนใจก็ทักผมมาได้ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ